สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ฝากเนื้อฝากตัวเด้อครับพี่น้องครับผม มือใหม่หัดขับครับยูทูบเบอร์ครับหัดทำช่องใหม่ครับเพื่อนๆครับผมฝากเติมหลังคาให้กับบ่าวกวาง ชาแนลเด้อเพื่อนๆทุกท่าน บ่าวกวางต้มไข่ไปพี่น้องลืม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 เดี๋ยวบ่าวกวางไปเบิ่งไข่นะครับสุกไปเนาะไข่บ่าวกวาง <laughs> ไม่ดีเดี๋ยวพ่อหาที่ไปบ่าวกวางต้มประมาณสิบ เบิ่งครับ ต้มไข่ไปพี่น้องแซ่บๆครับมื้อนี้คืออยากไข่ต้มเพราะบ่ได้กินมัน สิบมื้อแล้วพี่น้อง สิครึ่งเดือนนี่ล่ะ เพิ่นว่าโอ้ไข่ต้มอาหาร เมนู อันนี้อิหยังนี่แจ่วพี่น้องแจ่ว มื้อวานนี้มื้อวานนี้ได้พริกเขียวมาครับจี่กระเทียมจี่บักพริก จี่อิหยังล่ะ อ่าหอมแดงจี่กระเทียม ตำแซ่บๆกินพี่น้องนี่ครับแจ่วบ้านๆขอบพระคุณทุกการรับชมเด้อครับเพื่อนทุกท่านบ่าวกวางก็จะคลิปนี้ลงไปในเป็นคลิปวิดีโอยาวนะพี่น้องเนาะ จัก สี่ห้านาทีประมาณนี้เนาะครับผม จะเป็นคลิปวิดีโอ ยาวของทาง YouTube นี่การถ่ายทำนี่ ให้ถ่ายทำเป็นแนวแนวแนวนอนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจะเป็นคลิป short นี่ก็น่าจะเป็นคลิปตั้ง ก่อนหน้านี้บ่าวกวางก็ได้ไปเฮ็ดอ่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำ อ่าครีเอเตอร์มาก่อนหน้านี้พี่น้องอยู่ที่ ช่องฟ้าพี่น้องแพลตฟอร์มฟ้าก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้เครื่องไม้เครื่องมือมาแล้วพี่น้องก็สามารถสร้างรายได้ ได้แล้วพี่น้องก็เลยมาเปิด ช่อง YouTube เพิ่มเติมหรือว่าช่องแดงเพิ่มเติมครับผมก็เป็นซ้ำเป็นมือใหม่พี่น้องจั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อครับผม สุกไปเนาะไข่เป็ดบ่าวกวางต้มทั้งไข่เป็ดต้มทั้งไข่ไก่เด้พี่น้องผสมกัน ขอบพระคุณมากๆ โอ้บักเขียบมันหลายคักพี่น้องช่วงนี้หน้าบักเขียบพี่น้อง บ่าวกวางพาเบิ่งบักเขียบ น้อยหน่าพุ่นน่ะโอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นเก็บไว้พี่น้อง กินนำก็บ่ทันครับ พุ่นน่ะแมงหมี่ น้อยหน่าภาพบ่ค่อยชัดเจนปานใดพี่น้องมันบ่มีไฟครับ น้อยหน่าแมงหมี่บินบึ้มๆอยู่ ไข่แม่นสิสุกแล้วบ่พี่น้อง ได้ประมาณ หกเจ็ดนาทีแล้วให้มันสุกคักๆครับจั่งแซ่บ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เอาเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องบ่าวกวางจะเอาประมาณจัก สามนาทีนะพี่น้องเนาะคลิปสามนาทีคลิปยาว เดี๋ยวบ่าวกวางกลับกล้องให้เบิ่งหน้าเจ้าของช่องเพิ่นก่อน บ่าวกวาง ชาแนล ปึ๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ มือใหม่ มือใหม่ช่องแดงพี่น้อง มือใหม่ YouTube ยูทูบเบอร์ ความฝันอยากมีรายได้นะเสริมนะพี่น้องบ่หยังดอก อยากมีหมู่พี่น้อง มีหมู่ทางช่องฟ้าแล้วบัดนี้อยากมีหมู่ทางช่องแดงเด้อบัดนี้พี่น้อง เอาสามที่พี่น้องไว้ที่มีก่อนเนาะมันจะยาวโพดเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวบ่าวกวางจะไปถ่ายทำคลิปที่แบบว่าเนื้อหาที่น่าดึงดูดกว่านี้เอามาจักสิบนาทีขึ้นพี่น้องเนาะจากสิบนาทีถึงสิบห้านาทีกำลังเหมาะโดนไล่บ่มีคนเบิ่ง <laughs> ขอบพระคุณนะครับผม